สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วงของเล่นคนรักรถครับ สัปดาห์ก่อนนะครับ เราได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าแรงบันดาลใจในการเก็บของเล่นของใครหลาย ๆ คนเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ในดวงใจนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ค่ายรถยนต์เนี่ยเขาก็จะเอารถยนต์ของเขาเนี่ยไปปรากฏในซีรีส์นั้นๆนะครับในฐานะของรถตัวเอกบ้างรถตัวร้ายบ้างนะครับ แล้วมันก็ทำให้คนดูหนังอย่างเราเนี่ยรู้สึกประทับใจมากจนเลือกจะซื้อโมเดลเหล่านี้มาเก็บสะสมเอาไว้ได้ครับ และแน่นอนครับผมเกริ่นมาขนาดนี้คุณผู้ชมก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่าวันนี้เราก็จะมาพูดถึงรถจากภาพยนตร์กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งภาพยนตร์ที่เราเลือกมาพูดในวันนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ไตรภาคในยุค 80 ปลายๆนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นภาพยนตร์ไตรภาคในดวงใจใครหลายๆคน นั่นก็คือเรื่องนี้ครับ Back to the Future เอาจริงๆนะครับภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future ทั้ง 3 ภาคเนี่ยเขาใช้รถแค่คันเดียวเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าหน้าตาของรถคันนั้นเนี่ยมันได้ถูกปรับเปลี่ยนไปในแต่ละภาคให้เข้ากับบริบทแล้วก็เนื้อหาของเรื่องครับ และแน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเจาะลึก detail ของตัวของเล่นเนี่ยผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวของรถต้นฉบับคันนี้ก่อนครับ คือรถที่เขาเอามาใช้เนี่ยนะครับเป็นรถยี่ห้อ DMC DeLorean นะครับซึ่งแฟนๆ ก็จะเรียกกันติดปากนะครับว่า DeLorean เป็นรถสปอร์ตแบบ 2 ประตู 2 ที่นั่งนะครับ ซึ่งผลิตแล้วก็ทำการตลาดโดย DeLorean Motor Company ที่มีตัวย่อว่า DMC ของจอห์น DeLorean ครับ อันนี้เนี่ยเป็นรถที่ทำขึ้นนะครับเพื่อป้อนสู่ตลาดอเมริกันในปี 1981 ถึง 1983 ออกแบบโดยปรมาจารย์จูจาโร่ของเรานั่นเองนะครับ รถยนต์คันแรกเนี่ยสร้างเสร็จสมบูรณ์ไปเมื่อวันที่ 21 มกราคม ปี 1981 ครับ แล้วก็มีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับ ตรงฝากระโปรงหน้า ตรงล้อแล้วก็การตกแต่งภายในนะครับ สังเกตเห็นได้จากประตูปีกนก แล้วก็แผงตัวถังด้านนอกที่เป็นสแตนเลสขัดเงา เครื่องยนต์ของรถนะครับคือ Renault V6 ERV 2.85 ลิตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 3 สปีด หรือว่าเกียร์ธรรมดา 5 สปีดครับ ก่อนที่การผลิตเนี่ยจะสิ้นสุดลงในปลายเดือนธันวาคมปี 1982 นะครับ ไม่นานหลังจากที่ DMC ถูกฟ้องล้มละลาย และหลังจากรถคันนี้ถูกผลิตรวมแล้วประมาณ 9,000 คันครับ อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่ารถมันจะมีชื่อเสียงในด้านคุณภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า DeLorean เนี่ยก็ยังอยู่ในกระแสอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับเลยครับว่ามันมาจากความนิยมของภาพยนตร์ชุด Back to the Future นี่แหละ และปัจจุบันก็ยังคงมี DeLorean วิ่งอยู่ตามท้องถนนอีกประมาณ 6,500 คัน ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันน่าอัศจรรย์ใจใช่ไหมครับ ที่รถซึ่งคุณภาพก็ไม่ได้ดีมาก และล่มสลายไปแล้วอย่างเจ้า DeLorean คันนี้เนี่ยมันยังอยู่ในใจใครหลาย ๆ คนได้ด้วยพลังของภาพยนตร์ เรื่องราวของภาคแรกเนี่ยเริ่มต้นที่พระเอกของเราท่านนี้ครับ คุณมาร์ตี้แม็กฟลายที่จับพลัดจับผลูนะครับได้ไปมีส่วนร่วมในการทดลองของนักวิทยาศาสตร์สปีดเครื่อง ที่มีชื่อว่าดรเอมเมตแอลบราวน์นะครับหรือที่ในหนังเขาเรียกกันว่าด็อกด็อกเนี่ยนะฮะคือดรบราวน์เนี่ยเขาพยายามที่จะสร้าง time machine ครับโดยการ เอาเจ้า DeLorean DMC-12 คันนี้มาปรับแต่งนะครับ แล้ววันที่เขาตกลงใจจะทำการทดลองกันเนี่ยมาร์ตี้แม็กฟลายของเราได้รับมอบหมายให้เป็นคนถ่ายวิดีโอไว้ครับ คือเขาต้องให้เดลอรีนเนี่ยวิ่งครับด้วยความเร็ว 88 ไมล์ต่อชั่วโมง โดยใช้พลังงานพลูโตเนียมจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ ซึ่งจะทำให้เกิดพลังงาน 1.21 กิกะวัตต์ แล้วเดลอรีนคันนี้จะสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ครับ แต่ระหว่างที่ทำการทดลองเนี่ยก็เกิดเหตุไม่คาดฝันครับ เพราะว่าไอ้กลุ่มผู้ก่อการร้ายเนี่ยก็ดันโผล่มาขณะที่การทดลองกำลังดำเนินอยู่ เพื่อมาไล่ล่าด็อกครับ มาร์ตี้ก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ครับ ต้องกระโดดเข้าเดลอรีน แล้วก็ถูกไล่กวดโดยเหล่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยนะครับ เขาเลยจำเป็นต้องเร่งความเร็ว และแน่นอนครับ เมื่อความเร็วมันไปถึง 88 ไมล์ต่อชั่วโมง ระบบของ time machine ก็เลยทำงาน ส่งผลให้มาร์ตี้ซวยครับ ต้องเดินทางย้อนเวลากลับมาในปี 1955 โดยทันที เนื้อเรื่องย่อๆก็ประมาณนี้ครับ จริงๆผมว่าฟังแค่นี้ก็น่าจะพอนึกออกแล้วใช่ไหมครับ ว่าตอนที่หนังฉายเนี่ยมันจะเปรี้ยงปร้างขนาดไหนนะครับ เพราะว่าฟังตอนนี้เรายังรู้สึกว่าไอเดียนี้มันล้ำนะครับ แล้วตอนนั้นมันปี 1985 ครับ เรื่องนี้มันแบบถือว่าใหม่มากๆ และส่งผลให้เจ้าเดลอรีนคันนี้ กลายเป็นโมเดลรถของเล่นที่เป็นที่จับตามองของนักสะสมทันทีครับอย่างคันที่ผมถืออยู่นี้นะครับ อันนี้เป็นรถที่มาจากภาคแรกเลยนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า รายละเอียดข้างในเนี่ยเขาให้มาครบนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ลงสีมาให้เราแบบละเอียดมากนะครับ แต่ว่าเก็บวางไว้ในตู้โชว์เนี่ย สวยครับ เพราะว่ารายละเอียดด้านนอกเขาครบครับเขาครบ แล้วก็สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของความดิบของตัวรถสแตนเลสนะครับ อันนี้ทำได้ดีมากๆครับ ข้างในนะครับอันนี้ผมบอกถึงสีไม่เนียนมากแต่เขามีมาให้ครบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องแปรพลังงานนะครับหรือว่า flux capacitor นะครับ ซึ่งประกอบด้วยช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วในหนังเนี่ยก็จะมีหลอดสไตล์ไกสเลอร์กับพริบนะครับ แล้วก็หลอดจะจัดเรียงในรูปแบบของตัว Y นะครับถัดจากตรงนี้นะครับมาดูอีกจุดหนึ่งด้านในนะครับ อันนี้เป็นวงจรเวลาซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญนะครับของเดลอรีนซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีจอแสดงผลที่แบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ เวลาปลายทางจะแสดงผลเป็นสีแดงนะครับ เวลาปัจจุบันแสดงผลเป็นสีเขียวครับ แล้วก็เวลาครั้งสุดท้ายที่ออกเดินทางเนี่ยจะแสดงเป็นสีเหลืองครับ และแน่นอนครับเมื่อเอามาทำเป็นรถจำลองแล้วเนี่ยความเหมือนก็ต้องมาครับ แต่ว่าจะเหมือนมากเหมือนน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับงบประมาณที่คุณมี รถของภาคแรกก็ประมาณนี้นะครับ ผมเก็บแล้วนะ ทีนี้เรามาดูรถในเวอร์ชั่นของภาค 2 กันบ้างนะครับในเรื่องของภาค 2 เนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่มาร์ตี้แม็กฟลายเขาได้เดินทางกลับมาจากอดีตเนี่ยมันมีเหตุที่เขาต้องเดินทางอีกครั้งครับ แล้วก็การเดินทางครั้งนี้เนี่ยเขาจะต้องเดินทางไปยังโลกอนาคตแทนนะครับ ซึ่งโอ้โหมันสนุกมากนะเพราะว่าโลกอนาคตที่ตอนนั้นในหนังเขาเซตไว้เนี่ยมันคือปีคศ 2012 ครับที่เรามาพูดถึงตัวโมเดลของรถคันนี้กันบ้างนะครับดร.บราวน์เขาได้มีการอัปเกรดเดลอรีนให้บินได้ครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้เชื้อเพลิงใหม่นะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้พลูโตเนียมแล้ว เพราะเขาเปลี่ยนวิธีมาเป็นการเติมขยะลงในอุปกรณ์ที่เรียกว่า Mr. Fusion แทน เพื่อเอามาผลิตเป็นเชื้อเพลิงครับ นอกจากนี้ครับเดลอรีนตัวอัปเกรดยังสามารถยกล้อขึ้นจากพื้น พับล้อเก็บแล้วบินได้เลย ซึ่งรถโมเดลของผมคันนี้พับล้อไม่ได้บินไม่ได้นะครับอย่างที่ผมบอกมันอยู่ที่งบประมาณครับ มาดูที่ภาค 3 กันดีกว่าครับ ภาค 3 เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวมันยิ่งวุ่นวายไปใหญ่เลยครับ เพราะว่ามาร์ตี้ของเราเนี่ยเขาไปโผล่ในยุคคาวบอยนู่นเลยครับ ซึ่งปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือสมัยนั้นเนี่ยมันไม่มีน้ำมันให้ใช้ เพราะฉะนั้นการจะกลับบ้านเนี่ยมันยากมากครับ จะทำยังไงเราไม่มีน้ำมันทำยังไงให้เร่งความเร็วได้ 88 ไมล์ต่อชั่วโมง อันนี้โหแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยดร.บราวน์ของเราก็เลยต้องหาทางดัดแปลงรถนะครับ หาอะไรมาใช้เพื่อทดแทนเชื้อเพลิงให้ได้ ด็อกก็เลยได้เค้นสมองนะครับ วางแผนวิธีการขับเคลื่อนรถแกทำกระทั่งให้ม้าเนี่ยพยายามวิ่งแล้วทำความเร็วให้ได้ 88 ไมล์ต่อชั่วโมง ในทะเลทรายเลยฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำได้แค่ประมาณ 20-30 ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้นอ้าววิธีนี้ไม่สำเร็จครับวิธีถัดไปด็อกของเราครับ เอาแอลกอฮอล์จากบาร์ในเมืองเลยครับ เอามาเป็นเชื้อเพลิง หวังว่าจะมีผลแบบเดียวกับน้ำมันเบนซิน แต่สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็เป่าท่อพ่นฉีดเชื้อเพลิงออกไปครับ เพราะฉะนั้นตัวเลือกเดียวที่เหลืออยู่ที่จะทำให้เดลอรีนวิ่งได้ด้วยความเร็ว 88 ไมล์ต่อชั่วโมง ก็คือหัวรถจักรครับ เรามาดูกันนะครับแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถที่ผมถืออยู่ รถจากภาคสุดท้ายคันนี้เนี่ยซึ่งถ้าคุณผู้ชมพิจารณาดีๆนะครับ ก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นแผงวงจรด้านหลังนะครับ สีของยางที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะเขาใช้ยางขอบขาวนะครับรวมไปถึงแผงวงจรด้านหน้าด้วยนะครับ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยน่าเก็บครับ เก็บไว้ให้ครบ 3 คันนะครับ เป็นคอลเลกชันสำหรับคนรัก Back to the Future แล้วมันก็จะดีต่อใจเราครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรถจากภาพยนตร์ไตรภาคนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีภาพยนตร์ชุดอีกหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ชุด Fast and Furious หรือว่าภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แบบ Transformer ซึ่ง 2 เรื่องนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ไปแตะมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า Fast and Furious เราพูดไปแล้วเนาะว่าภาคที่มันดูเป็นหนังที่โฟกัสเรื่องรถจริงๆเนี่ยมันคือภาค Tokyo Drift ส่วนภาคอื่นๆเนี่ยเขาแค่เอารถมาประกอบเนื้อเรื่องหลัก ซึ่งเขาเล่าเรื่องอื่นนะครับ ในขณะที่ Transformer เนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ รถมันไม่ใช่รถด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราคงไม่ได้ไปแตะภาพยนตร์ 2 ชุดนี้มาก แฟนๆ Transformer กับ Fast ก็อย่าโกรธกันนะครับ พูดคุยกันมายาวพอสมควรแล้วนะครับหากคุณผู้ชมท่านไหนชมคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ใครที่ชมทาง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ชมทาง Facebook นะครับ ก็อย่าลืมไลค์เพจและกด See First เอาไว้ด้วยครับ วันนี้Carnatomyช่วงของเล่นคนรักรถขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์1 ทุ่มตรงครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ